เหตุการณ์ที่ทำให้คนสงสัยและตกใจผอ.โรงพยาบาลพุทธชินราชเผยว่าสปสช.ได้โอนเงินเพียง 15 ล้านบาท เมื่อมียอดค้างชำระที่ 238 ล้านบาททำให้เกิดความสงสัยและความกังวลให้กับประชาชนจะเกิดผลกระทบต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยหรือไม่ ความสงสัยและความกังวล โรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลที่มียอดค้างชำระจากสปสช.มากที่สุดยอดค้างชำระเป็น 238 ล้านบาทแต่สปสช.เพิ่งจ่ายมาเพียง 15 ล้านบาทเท่านั้นนับวันนี้ผู้จัดการและแพทย์หญิงของโรงพยาบาลได้ออกมาพิสูจน์ว่าการดูแลรักษาผู้ป่วยยังคงตามมาตรฐานแต่ก็มีผลกระทบต่อการจ่ายยาและเงินเดือนของบุคลากรลูกจ้าง แต่เหตุใดสปสช.ไม่สามารถเคลียร์หนี้ได้สปสช.ระบุว่าปีนี้มียอดเจ็บป่วยมากกว่าคาดการณ์ทำให้งบประมาณไม่พอจ่ายแก่โรงพยาบาลแม้ว่ารัฐบาลก็ได้จัดสรรงบกลางมาให้ 4,000 ล้านบาทแต่สปสช.ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ การดูแลรักษาผู้ป่วยตามมาตรฐานและคุณภาพการรักษา แพทย์หญิงรัชรินทร์เบญจวงศ์เสถียรประธานองค์กรแพทย์โรงพยาบาลพุทธินราชพิษณุโลกกล่าวว่าการดูแลรักษาผู้ป่วยตามมาตรฐานยังคงเป็นเรื่องสำคัญแม้ว่าจะมีปัญหาการเงินแต่การรักษาผู้ป่วยยังคงเป็นหน้าที่แรกและสำคัญของแพทย์และบุคลากรในโรงพยาบาล ผลกระทบต่อการดูแลรักษาและความต้องการของผู้ป่วย นายมาโนช อุวุฒิพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพุทธชินราชกล่าวว่าการจ่ายยาเวชภัณฑ์อาจมีผลกระทบจะค่อยๆทยอยรับยาและการจ่ายเงินเดือนของบุคลากรลูกจ้างอาจล่าช้าแต่จะพยายามจ่ายให้ตรงเวลาและครบถ้วน ความคิดเห็นของผู้บริหารโรงพยาบาล พลตรีนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกล่าวว่าการบริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ต้องมีการปรับปรุงและแก้ไขจึงไม่ควรให้กลุ่มผู้มีอำนาจบ่อนทำลายระบบบริการสาธารณสุขทั่วประเทศ คำถามที่เหลืออยู่ จะมีผลกระทบต่อการดูแลรักษาผู้ป่วยหรือไม่ การบริหารจัดการของสปสช.จะมีผลต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนอย่างไร ควรทำอย่างไรเพื่อแก้ไขปัญหาในการบริหารกองทุนและป้องกันการล่มสลายระบบสาธารณสุขไทย เป็นคำถามที่ยังคงอยู่และรอคำตอบจากทุกฝ่ายความคิดเห็นของคุณอาจเป็นสิ่งสำคัญในการพาการและการแก้ไขปัญหาในอนาคต